เขาจะให้เราทำเมนูเหมือนกัน แต่ว่าจากเมนูที่เราคิดเองครับ งงดิ2เมนูครับต้องเป็นทูน่าที่เป็นตัวโปรตีนนะครับ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไร ในจาน starter จะต้องมี crumble นะครับ ก็ยังไม่รู้ <laughs> crumble ทำแบบไหน เอาตรง สวัสดีครับ วันนี้ผม mancancook จะมาเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับการสอบที่ Le Cordon Bleu French Cuisine ในระดับ Superior นะครับสำหรับ คนที่ไม่เคยเขาเรียกว่ายังไม่รู้ว่ามา Superior จะแตกต่างกันระดับอื่นยังไง ก็คือจุดที่แตกต่างก็คือ เป็นเรื่องของการสอบครับ ธรรมดาในระดับ 1 ระดับ 2 คือการสอบจะเป็นเขาเรียกว่า white paper คือว่า ภาคปฏิบัตินะก็จะเป็นการสอบภาคปฏิบัติแบบ เอาหนึ่งในเมนูที่เราได้เรียนระหว่างเทอม มาสอบอีกครั้ง โดยที่ เห็นแต่สัดส่วนวัตถุดิบแต่ไม่มีวิธีทำคราวนี้การสอบ Superior ครั้งนี้เนี่ยจะแตกต่างคือว่า เขาจะให้เรา ทำเมนูเหมือนกัน แต่ว่าจากเมนูที่เราคิดเองครับ งงดิ เมนูที่เราคิดเองหมายความว่าเราจะต้องมีเรื่องของ มีตามโจทย์ แล้วก็อะไรนอกโจทย์ทำได้แค่ไหนนะครับ มาพูดถึงเรื่อง จำนวนเมนูกันก็คือ 2 เมนูครับ 1 เมนูคือ starter อีก 1 เมนูก็คือ main แล้วกันนะ โอเค starter เนี่ยจะต้องเสิร์ฟ จะมีโจทย์อยู่ข้างในว่าจะต้องมีอะไรบ้างในนั้นนะ ก็คือ 1 คือ starter จะต้องมี ต้องเป็นทูน่าที่เป็นตัวโปรตีนนะครับ แล้วก็เสิร์ฟในรูปแบบสุกและไม่สุกในจานเดียวกัน 2 คือ ต้องมีซอสที่ทำมาจาก basil นะครับ ก็ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไร 3 คือ ในเทอมผมนะ เทอมต่อไปแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ 3 คือในจาน starter จะต้องมี crumble นะครับ ก็ยังไม่รู้ <laughs> crumble ทำแบบไหน เอาตรงคือไม่ได้คิดเลยนะครับ ส่วนของ main ก็จะเป็น lamb rack ก็คือซี่โครงแกะ และต้องเสิร์ฟ2จานนะครับ ทั้ง starter แล้วก็ตัว main คราวนี้ในโจทย์ของ main ก็จะต้อง เป็น lamb rack ที่ซูวีมานะครับเขาก็จะบอกว่าซูวีที่ น่าจะจำไม่ผิดที่อยู่ 49 หรือ 52 องศา น่าจะ 52 องศานะ นอกจาก lamb rack แล้วก็ต้องมีในจานของ lamb rack จะมี declination คือหมายความว่าเหมือน garnish หรือวัตถุดิบหรือ องค์ประกอบอื่น ที่มาจากสิ่งเดียวกันแล้วเปลี่ยนสามรูปร่าง ผมจำได้ขึ้นใจเลยคำว่า declination หมายความว่าถ้าคิดซะว่า แครอทแล้วกันนะ แครอทเราก็ต้องทำแครอทที่เรามาเคลือบ คือ glaze นะครับ แล้วก็ แครอทที่อาจจะเอามาย่าง คืออาจจะเป็นเหมือนโดนไฟให้กลิ่นให้ไหม้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็โดนเกลือนิดนึงเนี่ยครับ แล้วก็จะเป็นแครอท purée ก็ได้เนี่ยก็คือการทำเสิร์ฟ3รูปร่าง3อย่างนะครับ เขาจะให้เวลาเสิร์ฟทั้งหมด 6 ชั่วโมงนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็จะมีเวลาทั้งแบบเสิร์ฟทั้งอะไรอีก ถ้าจำไม่ผิดคือ starter จะอยู่ที่ประมาณ4ชั่วโมงถึง4ชั่วโมงครึ่ง แล้วหลังจากนั้นอีกครึ่งชั่วโมงก็ต้องเสิร์ฟ main นะครับ โดยการสอบเนี่ยจะประเมินในเรื่องของรสชาติ เรื่องของวิธีการทำที่ต้องใช้ French technique หลายเทคนิคในหนึ่งจาน แล้วก็ มีเรื่องของการจัดจานที่ดีนะครับ แล้วก็ดูเรื่อง management แล้วก็อาจจะมี แล้วก็จะมี เรื่องของเขาเรียกความเหมาะสมในการ จัดเสิร์ฟนะครับ โดย การสอบเนี่ย แล้วทำยังไงก็คือเราจะซื้อวัตถุดิบยังไงก็คือว่า ทางเชฟในตั้งแต่วันแรกนะครับที่เรียนเขาจะให้สิ่งที่เรียกว่า market list ก็คือสิ่งที่ โรงเรียนจะ provide ให้เหมือนเป็นตลาดเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ แล้วเราก็บอกว่าเราจะทำอะไรใช้อะไร ซึ่ง ถ้าเราจะคิดเมนูไม่ได้ เราก็ไม่สามารถ ระบุวัตถุดิบได้ นะครับ เราก็ต้องไปคิดเมนูก่อน แล้วเราก็ไปคิดว่าวัตถุดิบจะใช้อะไร แล้วเราก็ต้องประเมินว่าจานนี้ต้นทุนเท่าไหร่ด้วย เพราะว่า วัตถุดิบมีต้นทุน เราใช้สัดส่วนเท่าไหร่ ปริมาณเท่าไหร่ก็ต้องคำนวณต้นทุนได้ ก็เรื่องยาก แล้วก็ทุกคนก็ต้องไปคิดต้นทุนว่าเท่าไหร่ในแต่ละจานนะครับ ที่lecordonbleu เนี่ยจะให้การ สอบทดลองทำเนี่ย2วันก่อน ก็คือหมายว่า2ครั้ง ก็คือว่าน่าจะประมาณสัก demo ประมาณสัก10หรือประมาณเนี้ยครับ ที่จะให้ test 1ครั้งว่า ลองทำตามที่คิด มาให้เชฟดูนะครับ เชฟชิมแล้วคอมเมนต์ว่าเหมาะสำหรับการสอบหรือไม่ แล้วก็จะมีครั้งที่2อีก แล้วก็ครั้งที่3ในการสอบก็เขาบอกว่าจะมีแบบเชฟดังๆมา test อาหารนะครับ เรียกว่า กดดันมากครับ แล้วในการสอบเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ย จะต้องมีการ เหมือนเป็น รายงานสรุปว่าเมนูนี้ทำยังไง เมนูนี้ได้แรงบันดาลใจยังไง เมนูนี้วัตถุดิบแบบไหน แล้วก็เป็นไอเดียของธีมของเมนูนั้น คือ2เมนูเนี้ยว่า ของเราทำแบบนี้เพราะอะไร บางคนก็เขียนแบบ เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเป็นเล่มมากมายผมแบบ ไปดูเขาจะให้ไปดูในห้องสมุดนะ ก็เรียกว่ามี หลายคนทำได้ดีจนแบบ กดดันนะ ก็ ยังไม่รู้ครับตัวเองจะทำอะไร ก็เลยจะเล่าให้ฟังว่านี่คือสิ่งที่ ได้รับโจทย์มาตอนที่ เข้าไปเรียนวันแรกเลย แล้วก็ตอนนี้จนถึงวันนี้ก็น่าจะ สัปดาห์ที่ 5 โดยประมาณจากวันที่สอบนะจากวันที่เรียนวันแรก ก็สัปดาห์หน้าผมจะต้องส่ง Market List เดี๋ยวต้องคิดเมนูแล้ว ซึ่งตอนนี้ไม่ได้คิดเลย แต่ว่าไอเดียในหัวผมพอมีนิดหน่อย แต่ว่า ก็ยากอยู่ ไม่รู้จะยังไงเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตในคราวหน้านะครับว่า ผมคิดเมนูอะไร แล้วก็ ระหว่างการ test เชฟ comment อะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เป็นเรื่องที่ยังไม่รู้เหมือนกันว่า test แบบไหน แล้วก็ให้เวลา test จริงๆ 6 ชั่วโมงเหมือนกันหรือว่าน้อยกว่านั้น อันนี้เบิร์นไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะวันสอบมากกว่าวัน test อาจจะน้อยกว่านะครับ ก็วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ชอบกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ก็คอมเมนต์ได้นะครับ ทั้งใน ManCanCook Channel ทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Fanpage นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ